สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โอเคจะมารีวิวกุ้งก้ามกรามเยอะมากเลย เดี๋ยวนะพี่โอเคถามพ่อก่อนพ่อครับกุ้งล็อบสเตอร์มันแข็งแรงกว่ากุ้งก้ามกรามเพราะว่ากล้ามใหญ่มากหนีบนิ้วขาด
ครับ
นี่นะครับ เนี่ย นี่นะตัวนี้มันจะมีไข่บางตัวมันก็ลูกออกแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนตัวไหนหนีบเนี่ย ไม่ตัวไหนเนี่ยมันหนีบตัวไหน ถามเดียว โอ้ยดีบถุง นี่นะครับ เนี่ยอ้าว
เป็นกุ้งดิบถุงเหรอ ไม่ใช่กุ้งดิบถังเนาะ
นี่นะครับ เนี่ย
ตัวเป็นๆเลยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวพี่โอเคจะให้ดูหมด เนี่ยก็แถมน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะตัวมันเป็นๆเนี่ย ยังไม่ได้ตายนะรู้ไหมทำไมมันอยู่นิ่ง มันเพราะว่ามันแกล้งตายไง มันแกล้งตาย โอ้โอ้ตัวผู้พี่โอเคไปเจอดูผู้ ยังไม่ตาย มันแกล้งตาย
ทำไมวันนี้พี่ค็อกเทลซื้อกุ้งครับ
พวกพี่โอเค อยากได้ไงถูกรางวัลลอตเตอรี่
แม่พี่เจอทำไมถึงมีเงินซื้อกุ้งครับ
เพราะว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่ สองตัวครับ
นี่ขายสองตัวครับ
ใช่ได้ขายสองตัว เนี่ย มันจะมีน้ำอยู่ตรงหาง เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเหมือนวุ้นตรงหางอะเนี่ย ถ้าทุกคนอยากบีบออกก็บีบได้นะ
กุ้งอะไรนะ
กุ้งก้ามกรามอะครับ เนี่ย กุ้งล็อบสเตอร์แรงเยอะกว่าก้ามกรามอีกเพราะว่ามันหนีบนิ้วขาด กุ้งล็อบสเตอร์ไอ้นี้หนีบนิ้วขาด ล็อบสเตอร์นี้มันมีสองที่อยู่ อย่างแรก ล็อบสเตอร์น้ำจืด
อะไรยี่ห้อรถเก๋ง
ล็อบสเตอร์ น้ำทะเล
ฮอนด้ามั้งฮอนด้ามั้ง
นี่นะครับเนี่ย
โอ้ย
ฮอนด้า
ผมเห็นเสียสุกเลย
บีเอ็ม
ป้ายเขาแม่
บีเอ็ม
แม่บ่ แม่ คือ ยังกี้
จีมีว่ารถหนึ่ง
จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เคลขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ขึ้นมาด้วยครับพี่
แองจี้มากินกุ้งเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ เหมือนมันเป็นลม